ฤกษ์มงคลคนเกิดวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 7 กันยายน 2568 จะเป็นวันไหนบ้าง กาไว้ในปฏิทินเลยนะฮะเผื่อคุณจะนำไปใช้เรื่องของการเปิดกิจการใหม่ เปิดร้านใหม่ เปิดสาขาใหม่ เปิดเพจใหม่ ออกรถใหม่ ทำบุญบ้าน หรือการนัดหมายการประชุมสำคัญรวมไปถึงการสอบการแข่งขันอะไรก็ตามที่คุณเองสามารถกำหนดวันได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ จะได้เลือกเอาวันดีๆเหล่านี้ไปใช้สนับสนุนสิ่งที่คุณจะทำให้ยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น กาวันนี้ปฏิทินเลยนะฮะวันดีๆสำหรับคนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ก็มีตั้งแต่วันที่ 2 วันที่ 3 แล้วก็ข้ามไป 5 6 นะครับ2 3 5 6 4 วันนะครับ4 วันใน 1 สัปดาห์ก็โอเคนะมีฤกษ์ที่ดีหลายวันอยู่ 2 3 5 6 กันยายน 2568 วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 5 วันที่ 6 กันยายน 2568 นะครับลองไปใช้ดูก็ขอให้โชคดีนะฮะ